ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆแฟนเพจสันขวานที่ เคารพรักทุกท่านนะฮะ นะครับ พอดีว่านะครับ เพิ่งไปนะฮะ งานสวดอภิธรรมศพนะครับของแม่น้องโอ๊ตบ้านโป่งมานะครับก็เข้าไลฟ์ช้าหน่อยไม่ว่ากัน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย มีพระเครื่องบางอย่างที่ต้องทำความสะอาดนะครับสเตคีนใส่ท่านลงไป ในกระป๋องสเตคีนครับ นี่วันนี้กลับมาก็ยังนั่งดูพระกันเหมือนเดิมอ่ะมา ไปดูกันเพื่อนๆนะครับ แบบรวบรัดตัดตอนกันเลยองค์ง้อถอดรูปใช่ ให้เจ้าโอไปเอาของมานะครับดันไม่ได้หยิบมาอ้าวไม่เป็นไร นะครับก็ อันนี้ก็คือพระเครื่อง นะพระเครื่องต่างๆ ที่ต้องบอกว่า ยกหมดถาดกันเลยดีไหม ถาดนี้อะไรมั่งก็ไม่รู้นะวาง อยู่นี่ครับยกหมดถาดกันเลยดีไหมเพื่อนๆพาไปดู ไปสร้างเสริมทักษะในการดูพระดีกว่าว่าเวลาที่เจอพระแล้วเซียนพระเขาซื้อพระกันยังไง โดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยซื้อยังไง อ่ะไม่เป็นไรแป๊บหนึ่ง ก็มีคนถามว่า พี่ ปู่ทวด นะ เล่นไหม เราก็บอกโอ้โหปู่ทวดนี่ ไม่ต้องถามเลยว่าเล่นไหมปู่ทวดนี่เป็นพระ
อมตะ
เบอร์หนึ่งเลย
อมตะ
อมตะเลย ที่เอาว่าทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ยต้องรู้จัก ถ้าบอกว่าพระหลวงปู่ทวดนี่ต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะอมตะเลยพูดถึงปู่ทวดเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก แล้วขายได้ตังค์ไม่ว่าจะเป็นยุคเก่ายุคใหม่เอา
ล่าสุดนี้รถเละเลยไหมคนไม่เป็นไรเลยรถยับยุยี่เป็นกระป๋องเลย
นี่โอเคเขาก็หยิบมาปั๊บ ไอเราแรกๆก็นะเฉยๆก็เอาง่ายๆว่าพระเครื่องอ่ะ ผมเห็นทุกวันอ่ะวันละหลายหลายร้อยองค์อ่ะใครบอกเอาพระมาขายก็เฉยๆแต่พอเขาหยิบปู่ทวดตรงนี้มา มันเฉยไม่ได้เว้ยโอ
สวย
เพราะว่า ผิวน้ำมันก๊าซเนี่ยผิวลมเดิมๆเนี่ยแบบลุงยังอยู่อ่ะ โหแล้ว บอกเลยนะพระองค์เนี้ยนะ เนี่ยคุณดูผิวดิ เห็นไหมเห็นเส้น นะครับ เห็นเส้นสายฝนไหม เนี่ย นะครับ โอ้โหแล้วก็ ถามเลยเท่าไหร่ วิธีการดูแท้เก๊ก่อนนะครับหยิบปู่ทวดมาปั๊บพระเนี่ยเป็นพระปั๊ม เป็นรูปเหมือนปั๊ม ปั๊มก็เหมือนเหรียญนะครับก็มีการปั๊มตัดก็เหมือนเหรียญก็ปั๊มมีปีดแล้วก็ตัดทำตัวตัด นี่ ฉะนั้นถ้าเป็นพระปั๊มหลักเกณฑ์หลักการดูเดียวกัน แกะบล็อกสดรอยต่อยัน เห็นไหม เป็นพระบล็อกจริง นี่แกะบล็อกสดมีรอยต่อยัน ผิวเดิม ผิวเป็นลมร้อน เวลาเจอพระแบบเนี้ย ถ้าเป็นสมัยก่อน ที่ผมยังโลดโผนอยู่ในยุทธจักร นะ คำแรกเลย ที่เราจะย้อนถาม แบบนี้พี่ได้มาปีอะไรอ่ะ ใจก็รู้แล้วว่าเนี่ยมัน05ใจก็รู้แล้วว่าเนี่ยมัน05ถูกป่ะ แต่มันต้องแกล้งโง่ไงเผื่อเจ้าของพระจะไม่รู้ เราก็ต้องแกล้งโง่ไว้ก่อนนะครับว่าเอ้าพี่ได้มาปีอะไรอ่ะ อันนี้เป็นทริคนะ เป็นทริค รู้ไหมครับว่าคำถามเนี้ยสำหรับเซียนพระมันช่วยอะไรได้ คือแน่นอนพระปี05บางครั้งอ่ะเจ้าของไม่ได้รับปี05หรอก ปี08ก็ยังเหลือแจก ปี10ก็ยังเหลือแจก บางทีปี15ยังเหลือแจกเลย ถามเจ้าของพระรับมาปีอะไร ถ้าเจ้าของพระบอกรับมาปี12เข้าทางเลยผมว่าแล้วหน้าแปลกๆ อันนี้ก็คือภาษาเซียนพระ ในสมัยที่ยังโลดโผนอยู่ในยุทธจักร นะครับ นะเป็นคำถามเจ้าเล่ห์ ผมไลฟ์สดวันนี้มีประโยชน์ทั้งเจ้าของพระนะ และมีประโยชน์ทั้งคนที่นะน้องๆที่เล่นพระ ที่โลดโผนนะในการใช้คำพูด นะครับซึ่งแน่ๆหยิบมาปังเนี่ยมันปี05อยู่แล้วบล็อกอะไร นะครับอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกวงเดือน วงเดือนคืออะไรเห็นไหม ปู่ทวดเนี่ยเขาจะมีสองแบบ ครับเป็นทองเหลืองรมดำ นะ โอเค วงเดือนคืออะไรนะ วงเดือนก็คือ ปู่ทวดไม่ได้มีบล็อกเดียวนะ บล็อกหน้าหลวงปู่ทวดเนี่ยจะมีบล็อกที่มีเส้นสายฝน เนี่ยเส้นสายฝน ตรงๆเราเรียกสายฝนตรงๆเพราะสายฝนส่วนมากไม่ค่อยจะทะแยงในแนวนอนนะฝนตกจากฟ้าเขาตกตรงๆเฉียงๆนะครับฉะนั้น บล็อกที่เป็นเส้นตรงๆ คือตอนที่เขาจะ ทำบล็อกให้เรียบก่อนแกะบล็อก นะเขาก็ใช้กระดาษทรายขัดบล็อก พอใช้กระดาษทรายขัดบล็อกเนี่ย นะครับมันก็นะจะเกิดเสี้ยน เป็นทางตรงๆส่วนอันเนี้ยนะฮะใช้การกลึง อะไรที่ใช้การกลึงเนี่ยให้เหล็กเกลี้ยงในการใช้แกะบล็อกมันก็จะติดเส้นวงเดือนมาเนี่ยเส้นโค้งๆ นะ ฉะนั้นเมื่อเส้นโค้งๆเขาก็เรียกวงเดือนก็ตั้งชื่อให้จำง่าย นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของบล็อกของปู่ทวดนี่เรียกบล็อกวงเดือนนี่มีเส้นโค้ง ถ้าไม่มีโค้งแบบนี้เป็นเส้นตรงๆนะก็ไม่ใช่บล็อกวงเดือน อันนี้ปี05พอเป็นพระปั๊มคุณก็จะเห็นรอยปั๊มกระแทก เห็นไหมเนี่ยรอยปั๊มกระแทกเนี่ยที่ลงตามด้านข้างเนี่ยคือรอยปั๊มกระแทก เห็นไหมรอยปั๊มกระแทกขององค์พระพอเป็นพระปั๊มนี่ก็ปั๊มมาเหรียญนะมีเครื่องปั๊มปึ้งแล้วก็มีปีกแล้วก็ทำตัวตัดครอบตัด เนี่ยก็จะมีรอยฟันตัดเหมือนเหรียญ นะครับ ตัวตัดก็ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็หักก็เป็นตัวตัดทรายตรงยุค คนขายดูเยอะต่อไปใช้พวกนี้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ ฉะนั้นวิธีการดูพระหลวงปู่ทวดก็เหมือนเดิมครับเมื่อเป็นพระปั๊มก็ดูบล็อกจริง บล็อกจริงนะแกะ สลัก นะบล็อกเหล็ก คมไหม ลมเป็นลมร้อน ลมร้อนก็คือน้ำยาลมดำที่ใช้การต้ม มันก็จะนะขึ้นผิวน้ำมันก๊าซแบบนี้ ตัวหนังสือแกะสดก็ต้องมีรอยต่อยัน คม ครับเห็นปะแล้วดูตามพื้นนี่ยังเห็นเส้นสายฝนอยู่เลย เส้นสายฝนนะตามพื้นบล็อกเนี่ยคือเขาใช้กระดาษทรายขัดก่อนมันก็เป็นลาย
เฮ้ยแปลงลวดเหรอ เขาเรียกไปแล้วนะ แปลงลวดอ่ะ
ได้นะรอยขัดบล็อกกับวงเดือนปั๊มไปเรื่อยๆจะยิ่งจางลงใช่ไหมบล็อกท้ายๆก็จะนะจางลง บล็อกแรกๆก็จะคมโอเค อ่ะอันนี้ก็นะฮะ แล้วบอกมีทริคหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าคุณเห็นไหม จะต้องมีรอยแบบเนี้ย นะครับ นี่จะต้องมีรอยแบบเนี้ย เนี่ย บางคนเขาเรียกว่านะครับเป็นรอย สิ่วแงะ คือเวลาคุณอยู่ในบล็อกใช่ไหมปั้งจะเอาขึ้นเนี่ยเพราะมันหนามันเอาไม่ออกคุณก็เอาเหล็กเนี่ยเอาสิ่วเนี่ยเสียบลงไปแล้วก็งัดขึ้นมันก็จะมักจะมีรอยเนี่ย นะเฉาะอยู่ตรงนี้มั่งตรงกลางมั่งตรงไหนมั่งถ้ามีก็คือเป็น อีกอย่างหนึ่งที่ดูง่าย จำเป็นต้องมีทุกองค์ไหมใช้คำว่าส่วนมากมี ไม่มีก็มีแต่ถ้ามีก็ถือว่า ทำให้ดูง่าย ไม่เข้าใจครับว่าจุดต่อยัน นะครับก็คือเวลาคุณแกะบล็อกอ่ะ เนี่ยเอาดินน้ำมันมาลูกเนี่ยเวลาคุณแกะบล็อกเห็นปะ มาเหล็กไม่เรียบอย่างเงี้ยคุณเอากระดาษทรายมาถูขัด ขัดให้มันเกลี้ยง นะคือเวลาคุณ เอาเหล็กมาเนี่ยนะ คุณอยากให้พื้นมาเสมอกันคุณก็ใช้กระดาษทรายขัดยุคที่มีโรงกลึงเขาใช้เครื่องกลึง เห็นไหมเครื่องกลึงเนี่ยหมุน กลึงมันก็จะเป็นวงเดือน แต่อันไหนที่ไม่ใช้เครื่องกลึงก็จะเป็นกระดาษทรายขัดเรียบๆเวลาคุณแกะคำว่ากอไก่อะถ้าเกิดว่าคุณ เขียนใส่กระดาษ คุณจะเขียน กอไก่ มันก็ไม่ต้องมีรอยต่อ ถูกไหมแต่ถามว่าเหล็กเนี่ยคุณไม่สามารถจะเอา นะ ไอ้เจ้าสิ่วเนี้ยไปแทงและให้มันเป็นกอไก่ได้เลย มันก็ต้องค่อยๆเซาะไง หนึ่งเส้นก่อน
ถ้าไปดูคนเขียนแหวนตามงานวัดที่เป็นแหวนแล้วเป็นคล้ายแหวนทอง
เส้นที่สอง เหมือนแหวนแกะสลักตามงานวัดอะเส้นที่สาม คุณเห็นไหม ฉะนั้นในการขีดแต่ละเส้นเนี่ยตามข้อต่อมันจึง นะ ขาดออกจากกันแล้วเหมือนกับมันก่ายทับกัน ฉะนั้นพอเวลาคุณมาดูใน เหรียญ เห็นไหมคำว่าหลวงพ่อเนี่ย คือแต่ละเส้นนะมันจะไม่เสมอมันจะทับกัน
อาไม่ใส่
นี่ไงก็ที่อธิบายอยู่นี่แหละ เห็นไหมอย่างตัวงองูเนี่ยมีเส้นแหลมๆขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าแทงเหล็กพาดไง เห็นไหมฮะมันจะมี
เป็นมิติอ่ะมิติใกล้กันอยู่อ่ะ
เนี่ยแหละครับเส้นก็เหมือนเส้นแต่ละเส้นเนี่ยจับก้านไม้ขีดมาต่อกันนะสาเหตุเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเกิดจากการแกะบล็อกเหล็ก มันไม่สามารถจะนะเขียนเป็นตัวในกระดาษแบบนี้ได้โอเคไหมครับถ้าโอเคผ่าน
ถ้าของเก๊มันจะเนียนเป็นเนื้อเป็นเดียวกันเลยครับ
ใช่ ฉะนั้นองค์นี้วิธีการดูแท้หนึ่งพระปั๊ม ตัวเหรียญต้องมีความคมชัด เพราะบล็อกที่เอามาปั๊มก็ต้องเป็นบล็อกแกะสลักบล็อกแกะสลักเหล็ก นะสองมันก็ต้องมีรอยปั๊มกระแทก เห็นไหมเนี่ยรอยปั๊มกระแทก แล้วของเก๊ มันมีแบบนี้ไม่ได้เหรอครับต้องบอกครับว่าของเก๊อ่ะ มันแกะใหม่มันก็ไม่ได้หน้าเดิมแล้วก็ไม่มีใครแกะได้ด้วย
นี่ของย้อน
นะครับของเก๊ก็ต้องใช้การถอดซิลิโคนฉะนั้น มันก็จะตื้น
เนี่ยตื้น
มันก็จะตื้น
อันนี้53ย้อน
มันก็จะตื้น อย่างเงี้ย ไปถอดมาจากบล็อก 05เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยไปถอดมาคมไหม
ปี53
เห็นไหมตื้น ไม่คม อาจจะ คนละขนาดนะใหญ่เล็กแต่ว่าวิธีการทำมันวิธีการทำเดียวกัน เห็นไหมอันนี้คม ปรับกล้องแป๊บหนึ่ง อันเนี้ย ไม่คม เพราะ ไปถอดเข้ามา เนี่ยใช้การไม่ได้แกะบล็อกเองไงไปถอดเข้ามา ใช้ซิลิโคนถอดมาแต่หลัง เห็นป่ะหลังเขาเปลี่ยนใหม่ต่อโค้ด53เห็นไหม เนี่ยหลังก็จะคมกว่าหน้าเห็นไหมครับ แต่หน้าเนี่ยไปถอดเข้ามามันก็จะตื้นพระ ที่ตื้นก็จะมีสองอย่างคือ พระที่ถอดเข้ามามันคือการทำอีกครั้ง มันก็จะมีย้อนยุคกับเก๊ ถ้าเป็นบล็อกเดิมแล้วถอดมานะมันก็จะมีย้อนยุคกับเก๊ ถ้าย้อนยุคก็คือเขาจะมีการตอกโค้ดอะไรเนี่ยเป็นย้อนยุคเราซึ่งเรารู้แน่ว่าไอ้ตอกโค้ดแบบนี้มันไม่ใช่พิธีเดียวกัน ส่วนเก๊ก็คือไม่ได้มีการตอกโค้ดอะไรก็คือนะ ไม่มีอัตลักษณ์ว่าเป็นไม่มีวาระการสร้างอ่ะคือคนทำเก๊ทำขึ้นมาแล้วก็ ขาย นั่นแหละครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูแท้หนึ่ง หารอยปั๊ม กระแทกก็เจอสองมีรอยตัด เพราะว่ามันก็จะมีปิดแล้วก็ตัดเหมือนเหรียญ สามลมดำในอดีตเป็นลมร้อน บางคนไม่เข้าใจอะไรคือลมร้อนโอไปหาเหรียญเก่าไหมโน้ดิ อันนี้คือลมร้อน เห็นไหม มีเหรียญเก๊ไหม นี่ เห็นไหมรมดำพระปี0กว่า1กว่า มันจะขึ้นเป็นพายน้ำมันก๊าซอันนี้มันคือลมร้อน เอาหาเหรียญยุคใหม่ให้ที นี่เป็นทริคอย่างหนึ่ง ง่ายๆครับผิวแท้พระแท้ กระไหล่แท้พระแท้เลย เพราะว่ากระไหล่แท้นะมันคือกระไหล่ที่ผ่านระยะเวลามา50-60 ปีแล้ว กระไหล่ใหม่ทำมามันไม่ได้ธรรมชาติแบบนี้ ลมร้อนคือน้ำยารมดำสมัยก่อนน่ะมันต้องต้ม นะฮะ ฉะนั้นลมร้อนเนี่ยน้ำยารมดำต้มเสร็จเอาเหรียญเนี่ยจุ่มในน้ำยารมดำแล้วต้องรีบยกขึ้น ทำไมต้องต้ม ผมยกตัวอย่างคุณเอาช้อนเนี่ยไปจุ่มในน้ำปกติยกขึ้นมาเนี่ยน้ำติดเป็นหยดเต็มช้อนเลย แต่ถ้าคุณเอาช้อนเนี่ยไปจุ่มในน้ำร้อนนะครับคุณยกขึ้นมาเนี่ยมันจะแห้งเป็นฝ้าเลย สาเหตุที่เขาต้มน้ำยารมดำคือให้ผิวมันสวย นะแล้วพอจุ่มน้ำยารมดำที่ต้มเอาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอาไปเหรียญเนี่ยไปสาดใส่ขี้เลื่อย โรงงานทำเหรียญเนี่ยเขาจะซื้อขี้เลื่อยไว้เลยขี้เลื่อยก็คือไอ้ขี้ของ ไม้อ่ะ ไอ้ผงอ่ะขี้เลื่อยอ่ะ นะครับที่เวลาเขาเลื่อยมันจะมีผงไม้อ่ะ ไอ้ขี้เลื่อยเนี่ยมันดูดความชื้นไง มันทำให้เหรียญเนี่ยสวย ดูดความชื้นนึกอะไรไม่ออกสมัยก่อนคุณทำแบงค์เปียกกับแม่จะให้ไปใส่ถังข้าวสารแป๊บเดียวแบงค์แห้งเลย ก็คือข้าวสารเนี่ยมันดูดน้ำออกไปเนี่ยอันนี้ขี้เลื่อยมันก็จะดูดน้ำ นะออกจากผิวเหรียญไปทำให้ รมดำสวยงาม เอาเหรียญใหม่ๆมาสักหลายหลายเหรียญลูก5 กว่า 6 กว่าคราวนี้เห็นไหมแล้วคุณดูดิผิวเหมือนกันไหม เหมือนกันอ่ะ คราวนี้สมัยใหม่เนี่ยมันไม่ต้องต้มน้ำยารมดำแล้วทำไมไม่ต้ม แต่ถ้ามีอะไรที่มันเร็วกว่าต้มอ่ะมันก็ดีกว่าใช่ป่ะล่ะครับน้ำยารมดำสมัยใหม่มันจะเป็นแบบนี้เขาเรียกลมเย็น คือไม่ต้องต้ม เหมือนลมปืนอ่ะ สมัยก่อนปืนสมัยก่อนรมดำมันเป็นลมร้อนใช่ไหมแต่สมัยนี้น้ำยารมดำปืนอ่ะเอาคอตตอนบัตไปจิ้มมาถูถูถูก็ดำลมเย็นนะครับก็คือไม่ต้องไปต้มแล้วเขามีการสังเคราะห์น้ำยาที่มันโอเคไม่ต้องไปต้มให้เสียเวลา ซึ่งอะไรที่มันเย็นอ่ะ มันจะ ไม่บาง มันจะไม่บางมันจะไม่ขึ้นผิวเหมือนที่ต้มไงน้ำยารมดำต้มกับไม่ต้มมันต่างกันไอ้อย่างเงี้ยมันจะแลเหนอะๆคุณดูดิ เห็นไหมมันจะแลเหนอะเนอะ เรารู้เลยอะว่ามันเหนอะอะ ฉะนั้นในผิวแบบนี้มันเป็นน้ำยา ลมเย็น ไม่ใช่ลมร้อน นะซึ่งเหรียญยุคใหม่ๆอ่ะ จะเป็นแบบนี้หมดแล้วลมมันปูคืออะไร ลมมันปู แบบนี้ นะครับลมมันปูเนี่ยนะมันอยู่ในทิศนะพวกนี้จะบางเห็นไหมบางแทบจะติดไปกับเนื้อเหรียญเลย ลมมันปูเนี่ยคือต้มน้ำยาลมดำในปริมาณที่น้อย ฉะนั้นนะครับน้ำยาลมดำที่ต้มในปริมาณที่ตัวน้ำยาน้อยเนี่ย มันจะไม่ดำไงมันก็จะออกเป็นสีแดงๆมันปูเนี่ยไม่ใช่ว่าไข่ปูนะกระดองปูอ่ะสีกระดองปูเห็นไหม มา ไอ้มันปูเนี่ยมันคือสีกระดองปู ซึ่งยุคเนี้ยมันจะมีอยู่ในช่วงนะครับปี หนึ่งกว่า เนี่ยเห็นไหม พวกเนี้ยเราดูแล้วมันจะเนอะๆนะมันจะไม่ลุ้งวาว นะมันจะเนอะๆมันจะดูเปียกๆอ่ะ ซึ่งปู่ทวดเห็นไหม ไม่เหมือนแบบนี้ปู่ทวดเหมือนแบบนี้ ตรงยุคโอเคนะครับคือวิธีการสร้างถ้าคุณรู้อ่ะ คุณแทบไม่ต้องฟังใครเลย ผมจะบอกให้อันนี้คือมันปูเห็นไหม สีออกเป็นกระดองปูนา นะไอ้ลมมันปูเนี่ย มันเกิดจากการต้มน้ำยาลมดำที่ใส่น้ำยาลมดำลงไปน้อย แล้วสีมันสวยไง พอสีมันสวย ไงล่ะ คนพอเห็นตัวอย่างเหรียญแล้วชอบ ก็เลยกลายเป็น นะอุบัติเหตุครั้งนี้
ไม่รู้
เลยกลายเป็น นะ สี กระดองมันปูที่ก็ดูสวยดี เห็นไหมพอเงินรุ่นสุดท้ายปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค เนี่ย ลมน้ำตาลฮะลมน้ำตาลหรือเรียกว่ากระดองปู นะครับฉะนั้นเขาเรียกว่าผิวแท้พระแท้ แบบเนี้ย ปุ๊บปีอะไร ลมร้อนหรือลมเย็นบอกผมหน่อย อันเนี้ยลมร้อนหรือลมเย็น ลมเย็น ฉะนั้นเหรียญแบบนี้ก่อนปี20หรือหลังปี20นะปุ๊บ2549 เห็นไหม นี่ถ้าลมร้อนเป็นแบบไหนปั๊บ อย่างลมร้อนแบบเนี้ย นะจะเห็นในเหรียญอะไรพ่อแดงเขาไม่ได้อีกปูหนูทุ่งแหลม ธรรมดาเหรียญ0 กว่า 1 กว่าทั้งหมดอ่ะผมจึงบอกไงถ้าคุณดูกระไหลเป็นกระไหลแท้พระแท้ แฟนเพจผมเก่งแล้ว เรียบร้อยไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะเห็นไหม อันนี้ เนี่ยพ่อแดงทุ่งคอกเขาเขียนเลยสังเกตรุ่น2เพราะอะไรเพราะไม่ใช่รุ่นแรกนะเพราะมันเป็นลมมันปูลมมันปูรู้โดยออโต้งานปี1 กว่าถึง2 กว่า นั่นแหละครับคือรู้ว่าในแต่ละยุคมีอะไร ฉะนั้นหลวงปู่ทวดเนี่ยถ้าคุณหยิบมาปั๊บลมเป็นลมร้อน สมัยนี้ทำลมร้อนไม่ได้เหรอถ้าทำได้อะก็ต้องมีปู่ทวดลมใหม่ ที่มันเหมือนจริงมาให้เห็นแล้วแหละ แต่ปัจจุบันหลวงปู่ทวดลมใหม่ทำไมเรารู้ว่าเหรียญลมดำใหม่ลมดำเก่าอ่ะ ก็คือมันต้องทำไม่ได้ดิครับ ฉะนั้นปู่ทวดวิธีการดูของผม หยิบมาปัง เฮ้ยอันนี้ลมร้อน ลมร้อนแล้วคือบางมีลุ้งขึ้น นะฮะ พระคม เมื่อลม ถูกพระคม นะ ตำหนิต่างๆมันมาโดยออโต้มันมาอัตโนมัติเลย ถ้าเหรียญเป็นบล็อกจริงนะตำหนิต่างๆตามมาอัตโนมัติ โอ้พี่เต่านุ่มขอบคุณครับดาว50 ดวง ถ้าถึง200 ดวงก็คุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเขาก็จะ อนุมัติให้ผม เห็นไหม อย่างเงี้ยแท้ไหม อย่างนี้แท้ไหมเพื่อนๆโอ้เอาเต่าลมใหม่มาเลย พระเก๋ไงเมื่อวานนี้เป็นตัวอย่างอะเต่าลมใหม่อะ โอเคเห็นไหมแน่นอนครับแฟนเพจผมหยิบมาปุ๊บรู้เลยแท้ เก่งมากนะหลวงพ่อหลวงปู่คำมีวัดถ้ำภูหาสวรรค์เนี่ย นะไม่ธรรมดาแท้ไหม แท้ เจาะทีเดียวเส้นก๋วยเตี๋ยวใต้หูชัด อันนี้เห็นไหมพอเวลา ลมใหม่เป็นไง ธรรมชาติได้ไหม เนี่ยพระลมใหม่ ลมใหม่ที่มันไม่ได้ต้มน้ำยาลมดำมันเป็นลมเย็นน่ะ มันจะหนาๆเนอะๆพร้อมจะหลุดล่อน โอเค
ไม่มีคน
ผ่านไป นะหนึ่ง สัพพวิชา ไม่ต้องอะไรมากอ่ะหยิบมาปุ๊บเนี่ยแท้ไหม แล้วคุณเห็นไหม นะพระแท้เนี่ย ไม่ว่าจะแพงหรือถูก อยากจะบอก สร้างใกล้กัน เครื่องมือเดียวกันหลักการดู แบบเดียวกัน
เป็ด
เห็นไหม พอมีเก๊มาวาง คนละเรื่องเลย ฉะนั้นน่ะถ้าคุณใช้หลัก การสร้างในการดูพระตำหนิไม่ต้องใช้ และบางอย่างเนี่ย นะ พระแท้ ที่ไอ้คนดูพระมันไม่รู้ว่ามีกี่รุ่นน่ะตำหนิไม่ตรงกับที่เคยเห็นตีเก๊อีก ปัญหามันจึงเกิดไงนี่ผมประกาศรับซื้อเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับบล็อกไม่มีงามเอกเหรียญละ500นะ รับ50เหรียญเอามาวิจัย
ใช่ป่ะ
ใครมีส่งมาให้ผมที นะครับผมรับซื้อเหรียญอาจารย์ฟั่น บล็อกรุ่น9นะบล็อกไม่มีงามเอกเนี่ยเห็นไหมเหรียญแท้หยิบมา
คมกริบเลยนะเนี่ย
ตำหนิไม่ต้องครับเจาะทีเดียวไม่มีรอยถอด ผิวแท้พระแท้ นะครับอ่ะไป